ดีค่ะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ วันนี้ยาจะพามาดูต้นรวยลาภค่ะ ลาภก็คือเหมือนโชคลาภนะคะ จริงๆเป็นอโกลนีมาที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลยนะคะทุกคน วันนี้ยามีต้นแม่นะคะ วันนี้ยาจะมาเปลี่ยนกระถางเขาค่ะ เพราะว่ายาต้องการให้เขาเป็นต้นแม่ ทีนี้ยามีมันจะมีต้นลูกอีกสอง สองหน่อนะคะ เดี๋ยววันนี้ยาจะมาแยกหน่อค่ะทุกคน วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะทุกคน ซึ่งเหมาะกับการที่ยาจะเปลี่ยนกระถางต้นไม้ค่ะ จริงๆต้นอโกลนีมา พันธุ์นี้นะคะ เขาจะมีลักษณะพิเศษแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวยาจะให้ดูนะคะ คนนี่ยาจะให้ดูเห็นไหมคะ เขาจะมีเขียว ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ฮาฟครึ่งหนึ่งเลยนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเขาก็จะออกสีเหลืองอย่างนี้ค่ะทุกคน ส่วนตัวยอดนะคะ เขาจะออกสีเหลืองใบใหญ่กว้างนะคะ ดูมือค่ะ เขาจะกว้างแล้วก็ปลายเนี่ยจะมีแหลมนิดนึงนะคะ แต่ลักษณะพิเศษของเขาคือก้านเขาจะออกสีชมพูขาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยจะเหลืองอร่ามงามตาเชียวค่ะทุกคน เป็นพันธุ์ที่เป็นลักษณะออกสี ถ้าพูดตรงๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์โบราณที่ คือต้นมันค่อนข้างที่จะสูงเป็นพุ่ม บางคนอาจจะไม่ชอบค่ะ ก็เลย อาจจะเอาเขาก็เลย ประดับไว้ที่บ้านกันนะคะ ทีนี้ยามีพันธุ์นี้อยู่ ยาก็เลยชอบชอบตรงที่ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบนี้ค่ะทุกคน พวกนี้นะคะเขาจะชอบน้ำปานกลางค่ะ เขาจะชอบน้ำปานกลาง เขาจริงๆอาทิตย์หนึ่งเนี่ยรดน้ำแค่สองวันพอนะคะ จริงๆเขาอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำมาก ความ แล้วทีนี้เราก็จะมีการบำรุงโดย ปุ๋ยนะคะ ทีนี้เขาก็จะออกใบสวยแตกหน่อได้ดีเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะแตกหน่อออกดีมาก ทุกคนอย่าลืมไปลองหามาดูนะคะ ต้นรวยลาภเป็นไม้มงคลนะคะ ที่เหมาะที่จะมา ประดับที่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนราชาไม้ใบเลยนะคะ พวกอโกลนีมาทุกชนิด อย่าลืมไปลองหามาลองชมกันดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ยาจะมาเปลี่ยนกระถางค่ะทุกคน แต่ว่า ยา จะเอา พวกหน่อใหม่ตัวนี้ออกขยายด้วยค่ะ เดี๋ยวยาจะเอาออกนะคะ ซึ่งเขาน่าจะมีรากค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ ก็ค่อยๆเอาออกนะคะทุกคน เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีรากลึกแล้วยาเนี่ยยังไม่ได้เอาเขาออกนะคะ แต่วันนี้ยาต้องการที่จะเปลี่ยนกระถางใหม่ทั้งหมดเลย ก็เลยจำเป็นต้องเอาเขาออกนะคะ จริงๆยาไม่อยากให้กระทบต้นใหญ่เพราะแต่ว่า อุ้ยดูทุกคนแบบเขามีรากสวยมากและที่สำคัญนะคะ เขากำลังจะมีหน่อใหม่เพิ่มมาอีกค่ะ เดี๋ยวยาต้องตัดอันนี้ก่อนนะคะ โอเค นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ยาได้ต้นอ่อนอันนี้ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยาขอวางก่อน อีกต้นหนึ่งค่ะ จริงๆอันนี้นะคะ เขาก็จะติดอยู่กับต้นแม่เนี่ยค่ะ ทุกคน ดังนั้นเราอาจจะต้องใช้คัตเตอร์นี่นะคะ ตัดเขานิดนึง ไม่ต้องกลัวเขา จะตายนะคะ เพราะว่าพวกนี้ค่ะ ถ้าเขามีหน่อแล้วยังไงเนี่ย เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ ทุกคนรากเห็นไหมคะ ถ้าออกรากสวยอย่างนี้นะคะ ก็คือ ติดแน่นอนค่ะ เขาสามารถที่จะมีหน่อใหม่เกิดขึ้นได้เร็วมากเลยค่ะ ทุกคน วันนี้ยาได้สองหน่อนะคะ เพราะว่า เพราะว่ากระถางเขาเล็กค่ะ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนกระถางเพื่อให้เขามีมีหน่อใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งหน่อ เอ่อ วันนี้ยาจะเปลี่ยนกระถางประมาณสัก อันนี้น่าจะยี่สิบนิ้วค่ะ ไปนะคะ ถ้าสมมติว่าใบกลางขนาดนี้เราก็ต้องใช้กระถางประมาณนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าจะได้เพิ่มจำนวน หน่อเขานะคะ สิ่งที่ใช้ค่ะทุกคน ดินนะคะ ดินเนี่ยยาจะใช้กาบมะพร้าวเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ดินเป็นส่วนน้อย แต่วันนี้ยามีหินเพลไลท์เหลือนิดนึง ก็เลยมาผสมเฉยๆค่ะ ทุกคนจริงๆ เราใช้แค่กาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ดินหนึ่งส่วน จริงๆเราใช้กาบมะพร้าวเกือบสามส่วนเลยนะคะ จริงๆเราใช้แค่กาบมะพร้าวเนี่ยดีที่สุดเลยค่ะ วันนี้ยา นี่เลยค่ะ สีออกน้ำปลาอีกก็คือสีอะไรรู้ไหมคะ ก็คือน้ำหมัก ปุ๋ยคอกค่ะ ที่ยาได้มาตอนนั้นที่มันเปียกน้ำนะคะ ยาก็เลยต้องมาหมัก ยาจะมาใช้ผสมนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เพราะว่าหมักเนี่ยมันจะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ที่ดีเลยนะคะ แล้วก็เป็น ปุ๋ยที่ดีเลยค่ะ เดี๋ยวยาผสมเข้าไปเลย เพราะว่าแทนปุ๋ยนะคะ เพราะว่า ปุ๋ยเนี่ยยาจะมาใส่ที่หลังนะคะ แต่บางคนนะคะ ถ้าถ้าเขามีปุ๋ยไอ้พวก ออสโมโคนะคะ เราก็ใส่ ใต้ก้นกระถางไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ยายังไม่มีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราใส่ต่างหากได้ค่ะ แต่วันนี้ยาจะใส่น้ำปุ๋ยคอก น้ำหมักปุ๋ยคอกแทนนะคะ ซึ่งมีประโยชน์เหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้ยาก็คลุกเคล้ากันเข้าแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวยามาใส่กันเลยค่ะ เดี๋ยวยา จะเปลี่ยนกระถางไอ้ต้นใหญ่ก่อนนะคะ ต้นแม่ก่อน เพราะว่ายาต้องการให้เขามีหน่อ ดังนั้นยาก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ ทุกคน เหมือนเดิมค่ะ ไอ้พวกนี้เขาจะชอบ พวกอโกลนีมานี่นะคะ เขาจะชอบกาบมะพร้าวมาก ดูจากรากนะคะ เห็นไหมคะ มันพร้อมที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ากระถางเล็กแบบนี้ค่อนข้างจะไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยเราก็ต้องเปลี่ยน เพื่อที่เราจะเพิ่มจำนวนหน่อเขาให้เขาเจริญเติบโตได้เร็ว ได้ดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ต้องใส่แน่นจนเกินไปนะคะ อโกลนีมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบความแน่นความชื้นมากนะคะ แต่เขาจะชอบความโปร่ง ระบายน้ำได้ดีค่ะ จริงๆไม่ต้องรดน้ำเป็นอาทิตย์เขายังอยู่ได้เลยนะคะทุกคน นี่คือความพิเศษของเขา แล้วยาก็หลงไหลในความเป็นอโกลนีมามากเลยค่ะ ต้นไม้พวกแก้วกาญจนาพวกนี้ค่ะ เขาจะอยู่กับเราเนี่ยคือความเป็นไม้ใบของเขาอะค่ะ ความเป็นไม้ใบของเขาเนี่ยจะทำให้เราเห็นความสวยของเขาพวกต้นเนี่ยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นมงคลต่อบ้านและก็สวยประดับสวยเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะง่าย เดี๋ยวยังไงต่อไปเขาก็จะมีหน่อขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะบำรุงโดยไอตัวน้ำหมักซาวข้าว พวกฮอร์โมน ไข่ฮอร์โมนนมเนี่ยค่ะมีประโยชน์จริงๆค่ะ แล้วเขาก็จะเกิดออกหน่อแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะได้หน่อแบบนี้ เดี๋ยวยาจะมา ไอ้นี่หน่อกันนะคะ หน่อเนี่ยยาจะใส่กระถางตัวประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าโตขึ้นระดับหนึ่งเดี๋ยวยาจะไปใส่กระถางใหม่ค่ะ ซึ่งก็ต้องดูความเหมาะสมตรงรากเขานะคะ ถ้ารากเขาเดินดีแล้วนะคะ เต็มกระถางแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยน คือก็ต้องหมั่นดูอะค่ะ เก็บรากเขาดีๆนะคะ วางเขาอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ น้ำที่เปียกนี้ก็เป็นน้ำหมักค่ะ เป็นน้ำหมักปุ๋ยคอกนะคะ เห็นไหมคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพอถึงไอ้นี่นะคะ เขาก็จะมีหน่อแทงขึ้นมาค่ะ เก็บรากเขาดีๆค่ะ วางตรงกลาง รากเขานี่นะคะ เขาจะเดินอยู่ด้านข้าง ดังนั้นนะคะ เวลาเราใส่ปุ๋ยค่ะทุกคน พยายามพรวนแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้านข้างนะคะ รากเขาก็จะเดินมา หาอาหารด้านข้างนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ก้นทั้งหมดก็ได้นะคะ การใส่ปุ๋ยเนี่ย เราจะใส่ด้านข้างค่ะ แล้วรากเขาก็จะหาอาหารชอนชัยเองนะคะ นี่คือพืชเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือต้นแม่นะคะ อันนี้เดี๋ยวยาจะเลี้ยงเขาให้เขามีหน่อแบบนี้ เพิ่มจำนวนขึ้นมาค่ะ อันนี้ยาได้สองต้นละ หน่อสวยๆเลยนะคะ ต่อไปเขาก็จะแตกยอดเก่งมาก แตกหน่อได้เก่งมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้ฮอร์โมนที่ยาเคยทำคลิปก่อนหน้านี้มาบำรุงนะคะ เขาก็จะได้เพิ่มจำนวนและที่สำคัญนะคะ ต้นรวยลาภเนี่ย ชื่อก็มงคลอยู่แล้ว อย่าลืมไปสรรหามาประดับไว้ที่บ้านกันนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปยาจนจบ อย่าลืมไปลอง หาไม้มงคลชนิดนี้มาปลูกที่บ้านกันนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องให้กำลังใจน้องยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ